เราจะมาตัดแต่งผลอินทผลัมนะครับ วิธี ตัดแต่งเนี่ย ก็จะเลือกลูกที่ผสมไม่ติดออกก่อน ลูกที่ติดเนี่ยจะเป็นลูกกลมๆครับไม่ติดก็จะเป็นสามแฉกแบบนี้นะครับ การตัดแต่งเนี่ยแต่งเพื่ออะไร ผลอินทผลัมเนี่ยเวลาลูกเขาโตนะ เหมือนลูกที่กระจุกเงี้ย มันจะเบียดกัน เบียดกันเนี่ยจะทำให้ ลูกแตกหรือว่าเจริญเติบโตไม่ดี ลูกเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับ เนี่ยเราก็จะมาเด็ดออก เด็ดออก ก็ดูว่าอันไหนที่มันเบียด เหมือนลูกนี้กอนี้เบียดเกินไป เอาออกเลยครับ นี่ครับ ก็อุ๊ย หนาม แทงอีกแล้ว ตัดนะครับเพื่อความทำงานง่ายฮะ นี่ตัดกิ่งเลย
ตัดเลย กิ่งไหนเกะกะแทงก็ต้องตัด
ทิ้งนะครับ จะได้ทำงานง่ายๆ ลูกกิ่งนี้ อันนี้ติดเองนะฮะ
ติดเองไม่ได้ผสม
ติดตามธรรมชาติ เนี่ย ง่ายเลย วิธีนะ ตัดทิ้งเลย เหลือไว้ลูกเดียว
ดูที่อร่อยไว้ชิมข้างนอกถึง
เนี่ยพวกนี้เอาออกให้หมดนะ ตัดพวกนี้ออกให้หมดนะ แล้วก็จะเหลือแค่นี้เอง เก็บไว้ ให้มันห่างกันหน่อยนะครับ นี่ครับมัน ตัดแต่งลูกนะลูกอินทผลัม นี่ก่อนแต่งนะ ลูกจะดกเลยแล้วก็เรียงชิดกันไปเราจะแต่งให้เป็นแบบเนี้ย เนี่ยห่างกัน ไอ้พวกชิดๆกันไปก็เอาออก นะครับตรงนู้น พ่อกำลังแต่ง ลูกไหนที่ไม่ติดก็จะเป็นสามแฉกอย่างเงี้ยเราก็เอาออกนะฮะ ดึงออกได้เลยหรือตัดกับกรรไกร เนี่ยดึงออกทิ้งเลย นี่ครับหลังจากแต่งแล้ว ก็จะเหลือประมาณนี้ จะเห็นว่า ไม่แออัด ลูกก็จะ มีช่องเว้นระยะห่างเห็นไหมครับ เวลาลูกโตเนี่ยก็จะไม่เบียด ลูกก็เจริญเติบโตได้ดีกว่า ลูกมันจะติดกันเกินไป เดี๋ยวเราจะเอาออกหมดฮะให้มีระยะห่าง ระหว่าง ลูกด้วยกันนะฮะ เอาออกหมด ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ลูกไหนที่มันติดเกินไปก็เอาออก ไม่จำเป็นลูกเล็กลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ก็ไม่ต้องเสียดายนะ เอาออกให้หมดนะครับ เนี่ยเริ่มเว้นระยะห่างแล้ว มันจะโตได้ดีกว่าไม่เบียดนะฮะพอเบียดเนี่ย ผลก็จะอาจจะน้ำหวานจาก ลูกเนี่ย จะทำให้เกิดเชื้อราได้เวลามันแตกหยดออกมานะครับ นี่ครับ หลังจาก ตัดแต่งลูกแล้วนะครับ แต่ละช่อเนี่ยก็จะมีลูกห่างกัน อย่างนี้เจริญเติบโตได้ดีแน่นอน เราให้ แต่ละช่อห่างกัน มีระยะห่างนะ